โอ้ คิมิโนโตะ อาโยโมโตะ อาริงาโตโกไซมัส ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Never Die Cast ก็วันนี้จะเป็นรีวิวตัวปฏิทินนะครับผมของเพจ Majorette Market Thailand นะครับผมก็ได้จัดทำปฏิทินแบบตั้งโต๊ะขึ้นโดย รวบรวมรูปภาพที่เป็นรถเหล็ก Majorette เนี่ยจากเพื่อนๆสมาชิกในเพจนะครับเพื่อที่จะนำมาเป็นของขวัญนะครับผมสำหรับสมาชิกรถเหล็กของเราที่สนใจเปสปูปฏิทินตั้งโต๊ะตัวนี้นะครับรูป รูปของแต่ละท่านเนี่ยโอเคเลยอะสวยงามมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแต่ละหน้านะแต่ละเดือนสิงหาเนี่ย ก็ มันจะมีสองด้านนะอันนี้ถือว่านี่ว่าเด็ดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันว่าภาพที่เป็นแบบ full screen เลยเนี่ยนะจะสวยขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ใครนะครับผมที่ต้องการปฏิทินตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า ไม่สามารถที่จะหาได้อีกแล้วเพราะหมดแล้วนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อครับด้านหลังเนี่ย รูปภาพเต็มๆเนี่ยสุดยอดสวยมากของแต่ละท่านนะที่ถ่ายรูปเข้ามานะฝีมือเด็ดๆทั้งนั้นเลย ก็เอาเป็นว่าปีนี้พลาดไปแล้วนะครับผมกลายเป็น แรร์ไอเทม ไปแล้วเรียบร้อยสำหรับปฏิทินตั้งโต๊ะของ Majorette Market Thailand ก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยคงต้องรอแอดมินประกาศอีกว่าจะมีอะไรมาให้เราเนี่ยเซอร์ไพรส์กันอีกบ้างแล้วก็แต่ว่าเห็น เห็นภาพผ่านๆนะครับเหมือนจะมีของที่ระลึกอีกแล้วเหมือนจะมีของที่ระลึกอีกแล้วยังไงลองเข้ามาติดตามกันได้นะครับสำหรับเพจ Majorette Market Thailand พูดคุยซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเหล็ก Majorette กันได้ครับเพจนี้ นะครับผม ส่วนวันนี้เนี่ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอแสดงความดีใจด้วยคุณได้เข้ามาในวงการคิมิโนโตะแล้วเรียบร้อยครับ นะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดนะนอกเหนือจากปฏิทินที่ได้รับมาก็จะมีในส่วนของตัวสติกเกอร์ สติกเกอร์เพจนะครับผมโหอันนี้ปลื้มปริ่มมากๆเลยสติกเกอร์เพจ Majorette Market Thailand อย่างสวยอะทุกคนดูสินะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดติดตามครับผมบาย